คุณไม่ผ่านด่านนะคุณออกจากเกมเร็วอุ้ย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 
มาเร็ว
นี
Good job.
่
YimYam TV.
ตุ๊กแกตุ๊กแกตุ๊กแก ตุ๊กแกตัวเล็กๆคลิปนี้เราจะพาซี่ซี่เลม่อนตะลุยด่าน
ตุ๊กแก
ตุ๊กแกถูกต้องพร้อมหรือยัง
พร้อม
และซี่ซี่เลม่อนอยู่ไหน
กำลังมา
ยังไม่ได้ปล่อยตัว ซี่ซี่เลม่อนมาทางนี้ซี่ซี่เลม่อนทางนี้ซี่ซี่เลม่อนทางนี้ จะเอ๋ ไปนู่นแล้ว พร้อมนะ
นั่งคอยให้เรากินเลยนะ
คอย คอยคอยก่อนคอยก่อน
นั่ง
พร้อมนะ ซี่เลม่อน
อ่าฮะ
1
ซี่มาเร็ว
2 3มาเร็ว
ไปไปไป
มาเร็วไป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 กระโดด
ห้ามรอด
กระโดด นี่กระโดดเยี่ยมโอ้ยว้ายเลื่อนเลื่อนเขาไม่ กระโดด
มาเร็ว
กระโดด กระโดด กระโดดแล้ว
มาเร็ว
อุ้ยเขาดมตุ๊กแกด้วยนะ
มัน
กลับไปทางเดิมทำไมตรงนี้ นี่
กินแล้ว
มาเร็ว กระโดด นี่ เขาวงกตแต่นี่เขายังเล่นเขาวงกตยังไม่เป็นนะเลมอนออกไปแล้ว
เปลี่ยนขึ้นได้ไหม ใช่ไปแล้ว
อุ้ยซิซี่มาแล้วอุ้ยซิซี่มาแล้วซิซี่มาแล้ว
วาง snack ให้กลิ่นมันโชยค่ะ
ซิซี่มาซิซี่มาซิซี่ซิซี่เลมอนคุณไม่ผ่านนะเพราะคุณยังไม่ได้เขาวงกตเลยไม่ได้เข้าเขาวงกตเลย
โอเค
มาแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วจงหาทางออก
เลมอน
เร็วจงหาทางออกออกมาออกมาเลมอนออกมาแล้ว มานี่มานี่เลมอนเลมอน
แน่แน่
คุณไม่ผ่านด่านนะคุณออกจากเกม เพราะคุณยังทำภารกิจไม่สำเร็จเลยเดี๋ยวเราทำอีกรอบกันดีกว่านะคะ รอบที่2ซีซี่เลมอนพร้อมไหมพร้อมไปเร็ว
ไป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  มาเร็ว
เร็วไปเร็วเขาวงกตผ่านได้ไหมเขาวงกตโอ้โหออกมาอย่างง่ายได้ซีซี่เร็วมากซีซี่เร็วมาก
มาเร็ว
ซีซี่เก่งมากซีซี่เก่งมากซีซี่กระโดดกระโดด
กระโดดสิสิโอ้ย
ว้ายซีซี่รอด โอ้ หนูแย้มกระโดด
ไม่สิ
ไปแล้วไปแล้ว เร็วเร็วโอ้โหโอ้โหอุ้ยเขาชวนเพื่อนมา
สิเร็วเร็วสิ
มาเร็วซีซี่ซีซี่ซีซี่กระโดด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 
สิไม่กระโดด
โอ้ยเลมอน เลมอน
อ่า
เลมอนมาเร็วอีกนิดนึง อีกนิดนึงเลมอน เย้ เก่งมาก ซีซี่ไม่ยอมเริ่มตรงจุดนู้นนะคะเขาจะเริ่มตรงจุดนี้ไม่เป็นไรมาได้
โอเค
ไปตัวมา เร็ว
Let's go สิมันมา
เร็ว
เร็วเร็วเร็ว
มาเร็ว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 เร็ว
เร็วเร็วเร็วสิ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาไหมมา เร็วเร็วเร็วมาเร็วมาเร็ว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  กลับเลยเหรอ อย่าเอื้อมสิ
เร็ว
กระโดดกระโดดกระโดด นี่มาเมื่อกี้นะคะ เจอ กับดักแผ่นใสทำให้ตกใจ รอบนี้นะคะแม่ปุ๋ยขึ้นมาถ่ายที่ปีนป่าเลยนะคะ
ไปเลยนะ
ถ่ายมุมสูงให้ทุกคนดูนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะ
เร็ว
ซีซี่เลม่อนพร้อมนะไปเร็ว เร็วอุ้ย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 เร็วมากเร็วมาก
มาเร็ว เร็ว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  สิ
เร็ว
มัน
อุ้ยซีซี่ซีซี่ถอยกลับทำไมซีซี่ถอยกลับทำไม
แล้วมันเข็ดอ่ะ
มาแล้ว
มา
มาแล้วมาแล้วอีกนิดนึง
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ต้องทำเป็น snack เป็นทางให้น้อง
ซีซี่มายังซีซี่มาแล้วซีซี่มาแล้วซีซี่มาแล้วเร็วเลยยิ้มแย้มยาวๆเลยให้น้องได้กินก่อนนิดนึง ซีซี่ซีซี่เร็วไปแล้วไปแล้ว
ห้ามวาง เร็วเร็ว
เร็วเร็วยาวๆเลยลงไปข้างล่างพวกเราโอ้โหเลมอนกระโดดเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห โอ้โห เมื่อกี้เป็นท่าที่สวยงามมากๆเลย
สิเร็วสิ
นี่กระโดดกระโดดกระโดด
Good job.
ตรงนี้ชอบลอดกันจังเลย เก่งมากๆเลยนะจ๊ะ นี่คือรางวัลจ้า รางวัลคือไก่อบ เลมอนเก่งมากเลยจ้า
Good.
วู้ ออกมาแล้วรู้ตัวไหมเก่งมากเลย เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีค่ะเลมอน bye bye กันแล้ว bye bye